สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Inkheart เป็นหนังปี 2008 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทุกสิ่งที่คุณพูดกลายเป็นเรื่องจริง ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ครอบครัวของโม ชายที่กำลังเล่านิทานให้เมกกี้ลูกสาวของเขาฟัง โดยที่มีลิซ่าภรรยาของเขานั่งอยู่ข้างๆ เมื่อเขาเปิดหนังสือสาวน้อยหมวกแดง และเล่าถึงตอนที่คุณย่าได้มอบฮูดสีแดงให้กับสาวน้อยในนิทาน ทันใดนั้นฮูดกำมะหยี่สีแดงก็ตกลงมาจากฟ้า ภายนอกบ้านโดยที่โมไม่รู้ตัวและชื่อที่ใช้เรียกผู้มีพรสวรรค์วิเศษเช่นนี้ก็ถูกเรียกว่า Silver Tongue หรือพวกลิ้นเงินนั่นเอง ในอีก 12 ปีต่อมาเมกกี้และโมที่เหลือกันแค่เพียง2คน พวกเขาตระเวนขับรถไปยังเมืองต่างๆ เพื่อตามหาหนังสือบางเล่มที่มีความสำคัญเอามากๆ ซึ่งโมนั้นเขาก็ไม่เคยบอกเหตุผลที่แท้จริง ในการตามหาหนังสือเล่มนั้น ให้เมกกี้ได้ล่วงรู้เลยสักครั้ง กฎข้อเดียวที่โมมักจะบอกกับเมกกี้เสมอก็คือ ห้ามอ่านหนังสือออกเสียงโดยเด็ดขาดก่อนที่เขาจะแยกตัวเข้าไปที่ร้านขายหนังสือเก่า ที่นั่นมีหนังสืออยู่มากมาย โมค่อยๆบรรจง หาหนังสือที่เขาต้องการทีละชั้นอย่างถี่ถ้วน จนเมื่อมีเสียงกระซิบบางอย่างนำทางเขาจนเจอเข้ากับหนังสือที่เขาตามหามาตลอดระยะเวลา 9 ปี และหนังสือเล่มนั้นก็มีชื่อว่า Inkheart พร้อมกับการปรากฏตัวขึ้นของเดดฟิงเกอร์ชายผู้ที่สามารถควบคุมไฟได้ และเกวนตัวฟอเรสที่ได้มาพบเจอกับเมกกี้ที่เมืองแห่งนี้ โชคดีที่โมออกมาจากร้านขายหนังสือได้ทันเวลา เขาเลยบอกให้เมกกี้ไปรอเขาอยู่ที่รถ อุปนิสัยของเดดฟิงเกอร์นั้นเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมจัดและขี้ขลาดเป็นอย่างมาก เขาหลุดออกมาจากในหนังสือเมื่อ 9 ปีที่แล้ว โดยที่โมได้อ่านนิทานจากหนังสือ Inkheart ให้เมกกี้ฟังก่อนนอน ซึ่งในตอนนั้นเขายังไม่ล่วงรู้ถึงพลังวิเศษของตัวเองทำให้ลีซ่าภรรยาของเขาถูกดูดเข้าไปในหนังสือ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับเดดฟิงเกอร์และที่เดดฟิงเกอร์เดินทางมาที่นี่ก็เพื่อจะขอให้โมช่วยส่งเขากลับไปยังโลกแห่งนิทาน แต่มันติดอยู่ที่ตั้งแต่ที่ลีซ่าภรรยาของโมถูกดูดเข้าไปในหนังสือ โมก็ไม่เคยคิดที่จะอ่านหนังสือออกเสียงอีกเลยตลอดมา เพราะว่าเขากลัวว่าเมกกี้ลูกสาวสุดที่รักจะถูกดูดหายไปด้วยอีกคน เขาเลยปฏิเสธคำขอของเดดฟิงเกอร์แต่เหมือนว่าเดดฟิงเกอร์จะรู้อยู่แล้ว เขาเลยขอหนังสือ Inkheart จากโมแทน เพราะว่าเขาจะให้ Silver Tongue คนอื่น ช่วยอ่านมันแทน แต่โมปฏิเสธ เพราะว่าเขาก็จำเป็นต้องใช้หนังสือเล่มนี้ เพื่อหาวิธีช่วยลิซ่าออกมาเช่นกันทำให้ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงใส่กันอย่างรุนแรง และก็เป็นโมที่ผลักเดดฟิงเกอร์จนล้ม พร้อมกับวิ่งหนีไปขึ้นรถพาเมกกี้หนีออกไปจากที่นี่ ขณะที่กำลังขับรถหนีเมกกี้ถามโมว่าทำไมชายคนนั้นถึงเรียกพ่อว่า Silver Tongue ซึ่งโมก็ไม่ยอมบอกอะไร และพาเมกกี้เดินทางไปแอบที่บ้านของคุณย่าที่เป็นแม่แท้ๆของโม ที่นี่มีหนังสือที่คุณย่าสะสมเอาไว้มากมาย ทั้งหนังสือที่มีราคาแพง อายุหลายสิบปี เมกกี้ที่หลงใหลในหนังสือไม่ต่างจากพ่อของเธอ ได้แอบเข้ามาในห้องสมุดเพื่อจะหาหนังสืออ่านสักเล่ม ทันใดนั้น คุณย่าก็เดินเข้ามา และต่อว่าเมกกี้ที่เข้ามายุ่งกับหนังสือมูลค่าสูงพวกนี้ของเธอ แต่เมื่อเมกกี้ได้แสดงให้คุณย่าเห็นว่าเธอรู้จักหนังสือพวกนี้เป็นอย่างดี ก็ทำให้หญิงชราใจอ่อน และยอมให้หลานของเธออ่านหนังสือได้อย่างตามใจชอบ ในคืนนั้นขณะที่โมกำลังหาวิธีจะดึงลิซ่ากลับมาจากในหนังสือเดดฟิงเกอร์ก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับกลุ่มโจรแคปปิคอน และพวกแคปปิคอนนั้นก็คือตัวร้ายจากในนิทาน ที่โมบังเอิญเรียกพวกมันออกมาเมื่อ 9 ปีที่แล้วเช่นกัน พวกมันบุกเข้ามาในบ้าน เผาหนังสือทุกเล่ม และจับตัวคุณย่า เมกกี้ และโม ไปขังไว้ยังปราสาทของแคปปิคอน และที่นั่นพวกเขาก็ได้พบกับอสูรกายที่หลุดออกมาจากในหนังสือนิทาน ถูกขังเอาไว้ที่นี่ด้วย และสุดท้ายโมก็ตัดสินใจเล่าเรื่องราวที่เขาปิดบังมาตลอด 9 ปี ให้เมกกี้และคุณย่าฟัง เมื่อเมกกี้รู้ความจริง เธอก็เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเธอห่วงว่าแม่ของเธออาจจะต้องอยู่อย่างลำบากที่หลุดเข้าไปในโลกที่มีแต่อสูรกาย และโจรป่าที่โหดเหี้ยมเช่นนี้ แต่ไม่ทันที่โมจะได้อธิบายอะไรมากกว่านั้น พวกแคปปิคอนก็พาตัวทั้ง 3 คนมาพูดคุยด้วย โดยแคปปิคอนได้ขอให้โมเรียกสิ่งของที่เขาต้องการออกมาจากในหนังสือ เพราะซินเวอร์ถังคนที่แคปปิคอนมีอยู่นั้นดันเป็นคนติดอ่างทำให้สิ่งที่เขาเรียกออกมาไม่สมประกอบเลยสักอย่าง เช่นกองโจรทั้งหมดของเขาที่มีใบหน้าอัปลักษณ์รวมถึงเจ้าหญิงลาพันเซลที่มีตัวหนังสือติดอยู่ที่ใบหน้า และของมีค่าต่างๆ ที่ไม่สามารถเอาไปใช้งานได้ แต่แคปปิคอนรู้ดีว่าโมคงจะไม่ยอมทำตามที่เขาของ่ายๆ เขาเลยจับเอาเมกกี้ไปเป็นตัวประกัน เพื่อบังคับให้โมทำตาม และเมื่อโมเริ่มอ่านหนังสือนิทานที่เกี่ยวกับสมบัติเหรียญและทองคำมากมาย ก็ตกลงมาเป็นสายฝน รวมถึงตัวเจ้าชายจากในหนังสือก็ได้พลาดตกลงมาด้วย และลูกน้องฝีมือดีของแคปปิคอนก็ถูกส่งตัวเข้าไปอยู่ในหนังสือแทน จากนั้นเดดฟิงเกอร์ก็ได้ทวงคำสัญญาที่ได้ทำไว้กับแคปปิคอนว่าถ้าเขาสามารถพาตัวโมมาได้แคปปิคอนจะสั่งให้โมพาตัวเดดฟิงเกอร์กลับเข้าไปในหนังสือ แต่แคปปิคอนกลับหัวเราะและบอกว่าจะกลับเข้าไปในหนังสือทำไม ในเมื่อที่นี่เขามีทุกๆอย่าง ต่างจากบทบาทที่เขาได้รับที่เขาได้เป็นแค่โจรป่าที่อดอยาก พร้อมกับโยนหนังสือ Inkheart เข้าไปในกองไฟเพื่อเผาทำลายทิ้ง และความฝันที่จะได้กลับไปในโลกใบเดิมของเดดฟิงเกอร์ก็พังทลายลง รวมถึงการช่วยลิซ่าออกมาจากข้างในหนังสือของโมด้วยเช่นกันเดดฟิงเกอร์ที่โดนหักหลัง เขาเสียใจเป็นอย่างมาก และคิดถึงครอบครัวของเขาที่อยู่ในหนังสือตลอดเวลา จนถึงขนาดเก็บเอาไปฝัน เขาสะดุ้งตื่นขึ้นในครัว โดยที่มีสาวรับใช้ที่เป็นใบ้กำลังทำแผลที่มือให้กับเขา และสาวใบ้คนนี้ก็พยายามจะหนีออกไปจากที่นี่ หลายครั้งหลายคราวแต่ก็ไม่สำเร็จ เดดฟิงเกอร์จึงถามกับสาวใบ้ว่า ถ้ารอบนี้เธอสามารถหนีออกไปได้ เธอจะหนีไปที่ไหน สาวใบ้หยิบกระดาษที่มีรูปวาดของสามีและลูกสาวที่เธอพอจะจำได้ในหัวขึ้นมาและคนในรูปนั้นก็คือโมและเมกกี้นั่นเองและสาวใบ้คนนี้เธอก็คือลิซ่าที่ถูกซินเวอร์ทังที่เป็นคนติดอ่างบังเอิญเรียกกลับออกมาจากในหนังสือทำให้เธอกลายเป็นคนพิการไม่สามารถพูดได้โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นภรรยาของโมเมื่อรู้ดังนั้นเดดฟิงเกอร์เลยใช้ให้เกวนสัตว์เลี้ยงของเขาไปขโมยกุญแจจากผู้คุมที่หลับอยู่และเอามันมามอบให้กับลิซ่าเพื่อช่วยให้เธอหนีออกมาจากนั้นเดดฟิงเกอร์ก็เข้าไปในคุกที่คุมขังโมเมกกี้คุณย่าและเจ้าชายที่ตกลงมาพร้อมกับทองคำเพื่อช่วยให้พวกเขาหนีออกมาจากที่นี่โดยมอบหนังสือพ่อมดแห่งออสที่มีฉากพายุถล่มเมืองให้กับโมและเมื่อโมเริ่มอ่านมันพายุทอร์นาโดก็พัดเข้ามาถล่มปราสาทของแคปปิคอนสร้างความวุ่นวายจนพวกเขาสามารถหนีออกมาได้ขณะเดียวกันลิซ่าที่ได้เป็นอิสระก็พยายามจะหาทางหนีเช่นกันแต่เธอก็ดวงซวยพลาดไปเหยียบบนพื้นที่ผุพังและร่วงตกลงไปข้างล่างจนไม่สามารถกลับขึ้นมาได้เธอพยายามที่จะปีนออกไปทางช่องระบายอากาศแต่มันก็มีซี่ลูกกรงเหล็กติดอยู่เมื่อลิซ่ามองออกไปที่ฝั่งตรงข้ามเธอก็เห็นกับครอบครัวของเธอเจ้าชายและเดดฟิงเกอร์กำลังจะออกไปจากปราสาทแห่งนี้ลิซ่าพยายามร้องตะโกนเรียกพวกเขาจนสุดเสียงแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเธอแม้แต่นิดเดียวก่อนที่โมจะสามารถขโมยรถตู้ของพวกแคปปิคอนและพาทุกคนหนีออกมาได้สำเร็จและการเรียกพายุในครั้งนี้ก็โชคดีที่เป็นลูกน้องของพวกแคปปิคอนที่ถูกดูดเข้าไปแทนที่พวกเขาเดินทางมาที่เมืองที่คนเขียนหนังสือ Inkheart อาศัยอยู่เพื่อจะขอต้นฉบับจากเขาและช่วยให้ลิซ่ากลับมาในตอนนั้นเองคุณย่าก็ตัดสินใจว่าเรื่องอันตรายพวกนี้มันดูจะหนักเกินไปสำหรับคนสูงอายุแบบเธอคุณย่าเลยขอตัวกลับไปที่บ้านเพื่อจะพักผ่อนและไม่ขอยุ่งเกี่ยวด้วยส่วนเดดฟิงเกอร์เขาก็ไม่ขอไปเจอกับผู้เขียนหนังสือเพราะเขาไม่อยากที่จะรู้ว่าตอนจบของตัวเองจะจบลงแบบไหนโมและเมกกี้เลยไปพบกับผู้เขียนหนังสือและพยายามจะเล่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นให้เขาฟังแต่ผู้เขียนหนังสือดูเหมือนจะไม่เชื่อพวกเขาโมเลยพาเขามาเจอกับเดดฟิงเกอร์ที่กำลังโชว์การแสดงอยู่กลางเมืองเนื่องจากตอนที่เดดฟิงเกอร์อยู่ในหนังสือเขาทำงานเป็นคนแสดงโชว์เกี่ยวกับไฟให้พระราชาดูในวังเขาเลยอดใจไม่ได้ที่จะขอร่วมวงกับนักแสดงที่โชว์อยู่ในเมืองเมื่อคนเขียนหนังสือได้เห็นเดดฟิงเกอร์เขาก็ตะลึงที่ตัวละครในหัวของเขาสามารถออกมามีชีวิตได้เขาตื่นเต้นจนหลุดพูดออกมาว่าในตอนจบเดดฟิงเกอร์จะต้องตายเพราะไปช่วยเกวนสัตว์เลี้ยงของเขาจากพวกแคปปิคอนเดดฟิงเกอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหที่ต้องรู้จุดจบของตัวเองเขาได้พูดกับเจ้าของหนังสือว่าชีวิตของเขาจะไม่ยอมเป็นไปตามที่คนอื่นได้เขียนเอาไว้เด็ดขาดและนั่นก็ทำให้เจ้าของหนังสือเชื่อในสิ่งที่โมบอกเขาเลยพาทุกคนมาที่บ้านและมอบต้นฉบับหนังสือให้กับพวกเขา เดดฟิงเกอร์เลยบอกกับโมว่าถ้าอย่างนั้นก็ช่วยส่งเขากลับบ้านได้แล้วแต่โมต่อรองว่าเขาจะไม่ยอมส่งให้เดดฟิงเกอร์กลับจนกว่าเขาจะช่วยลิซ่ากลับมาได้เดดฟิงเกอร์บอกว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้เพราะเธอไม่ได้อยู่ในหนังสืออีกแล้วตอนนี้ลิซ่าอยู่ที่ปราสาทของแคปปิคอนและเขาก็เพิ่งจะเจอเธอมาเองเมื่อโมได้ยินอย่างนั้นเขาก็รู้สึกไม่พอใจที่เดดฟิงเกอร์ไม่ยอมบอกเรื่องนี้กับเขาตั้งแต่แรกแต่เดดฟิงเกอร์ก็มีเหตุผลของเขาเพราะถ้าเขาบอกเรื่องนี้กับโมตั้งแต่แรกโมก็คงจะไม่ช่วยเขาตามหาหนังสือและก็คงจะไม่ยอมส่งเขากลับบ้านง่ายๆเพราะกลัวว่าเมกกี้จะถูกดูดเข้าไปและเขาก็เข้าใจความรู้สึกของโมเป็นอย่างดีเพราะว่าเขาก็มีครอบครัวที่เขาคิดถึงเช่นกันทั้งคู่เลยทำสัญญากันว่าจะช่วยเหลือกันหากสามารถช่วยลิซ่าออกมาจากพวกแคปปิคอนได้เขาก็ยินดีที่จะส่งเดดฟิงเกอร์กลับไปโมและเดดฟิงเกอร์เลยออกเดินทางกันไปแค่2คนส่วนเมกกี้กับเจ้าชายพวกเขาฝากให้เจ้าของหนังสือช่วยดูแลแทนในเวลาเดียวกันนั้นเองที่สถานีรถไฟคุณย่าที่กำลังจะขึ้นรถไฟกลับบ้านเธอก็รู้สึกผิดและเป็นห่วงหลานสาวขึ้นมาเธอเลยเปลี่ยนใจเดินทางย้อนกลับไปหาทางช่วยเหลือพวกเขาเมื่อเวลาผ่านไปเมกกี้ที่กำลังนั่งรออย่างเบื่อหน่ายที่บ้านของเจ้าของหนังสือเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบที่นำทางเธอไปยังหนังสือพ่อมดแห่งออสที่ถูกวางเอาไว้ในห้องนอนเธอหยิบมันขึ้นมาและอ่านออกเสียงทันใดนั้นเจ้าโตโต้หมาตัวเล็กขนฟูก็ถูกส่งออกมาโดยที่ไม่มีอะไรถูกดูดกลับไปเหมือนกับว่าพลังของเธอนั้นจะมีความสามารถยิ่งกว่าพ่อของเธอพร้อมกับเสียงเคาะประตูจากเจ้าของหนังสือที่มาเรียกเธอเมื่อเมกกี้เปิดประตูออกไปเธอก็พบกับพวกลูกน้องของแคปปิคอนที่บุกมายังบ้านเจ้าของหนังสือเพื่อตามหาตัวโมเจ้าหมาโตโต้พยายามจะปกป้องเมกกี้จากพวกแคปปิคอนเลยทำให้พวกแคปปิคอนรู้ว่าเมกกี้ก็มีพลังเช่นเดียวกับพ่อของเธอพวกมันเลยจับตัวเมกกี้ไปที่ปราสาทแทนส่วนโมและเดดฟิงเกอร์เมื่อพวกเขาตรวจดูที่กระโปรงหลังรถก็เจอว่าเจ้าชายแอบตามพวกเขามาด้วยเพราะว่าเจ้าชายนั้นอยากจะเป็นลูกศิษย์ของเดดฟิงเกอร์ที่สามารถควบคุมไฟได้เมื่อเดินทางมาถึงปราสาทพวกเขาก็วางแผนกันว่าจะแอบย่องเข้าไปทางด้านหลังและช่วยลิซ่าออกมาจากนั้นพวกเขาก็จะรีบหนีออกไปจากที่นี่เดดฟิงเกอร์นำทางโมเข้าไปข้างในได้สำเร็จส่วนตัวเขาและเจ้าชายจะดูต้นทางให้ข้างนอกเมื่อโมเข้าไปข้างในเขาก็พบกับห้องพักของลิซ่าแต่เขาไม่เจอตัวเธออยู่ที่นั่นเดดฟิงเกอร์ที่รออยู่ข้างนอกก็พลาดท่าถูกพวกแคปปิคอนที่ออกมาลาดตระเวนจับตัวไปได้ส่วนเจ้าชายเขาสามารถหนีไปได้อย่างหวุดหวิดในขณะที่เดดฟิงเกอร์กำลังถูกพาตัวไปขังไว้ในคุกเขาก็เจอกับลิซ่าที่ถูกจับตัวไว้เพราะเธอพยายามที่จะหนีอีกครั้งและจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมโมจึงหาตัวเธอไม่พบไม่นานนักเมกกี้และเจ้าของหนังสือก็ถูกพาตัวมายังปราสาทและแคปปิคอนก็ได้สั่งให้เธอเรียกสิ่งของต่างๆออกมาจากในหนังสือเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองพร้อมกับหยิบหนังสือ Inkheart อีกเล่มที่เก็บเอาไว้เป็นอย่างดีออกมาและบอกแผนการว่าในคืนนี้เขาจะให้เมกกี้เรียกเงามรณะออกมา ซึ่งเงามรณะเป็นปีศาจร้ายจากในหนังสือที่จ้องจะทำลายล้างโลกใบนี้ และแคปปิคอนก็ต้องการที่จะใช้พลังของมันยึดครองโลกใบนี้ จากนั้นในตอนที่พวกของแคปปิคอนกำลังจะนำตัวเมกกี้และเจ้าของหนังสือไปขังไว้ในคุก เธอก็ได้พบกับลิซ่าแม่ของเธอที่ถูกเตรียมให้เป็นเครื่องสังเวยของเงามรณะ เมกกี้ร้องไห้ด้วยความคิดถึงแม่และรีบวิ่งเข้าไปหาเธอ แต่พวกของแคปปิคอนก็ไม่สนใจ มันจับเมกกี้แยกกับลิซ่าและพาตัวเธอไปขังไว้ในคุกที่เดียวกับเดดฟิงเกอร์ ส่วนเจ้าชายที่หนีมาเจอกับโมโดยบังเอิญ พวกเขาก็เห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจากที่ซ่อนตัว พวกเขาเลยวางแผนการบางอย่างขึ้น กลับไปที่เมกกี้ที่คุกใต้ดิน เจ้าของหนังสือพยายามจะแต่งตอนจบขึ้นมาใหม่ เพื่อจะให้เมกกี้อ่านมัน แต่เขาก็ยังนึกไม่ออกว่ามันจะต้องจบลงแบบไหน ทันใดนั้นมือมีดลูกน้องคนโปรดของแคปปิคอนก็นำอาหารมาให้กับเมกกี้พอดี เจ้าของหนังสือรู้จักนิสัยของทุกตัวละครเป็นอย่างดี เขารู้ว่าตัวละครตัวนี้มีจุดอ่อนที่กลัวผีเป็นอย่างมาก เมื่อเดดฟิงเกอร์ได้ยินแบบนั้น เขาก็สั่งให้เจ้าเกวนไปขโมยเครื่องรางกันผีจากที่คอของมือมีดมาให้กับเขา ด้วยความโมโหทำให้มือมีดเปิดประตูคุกและเข้ามาจัดการกับเดดฟิงเกอร์ เดดฟิงเกอร์ที่รออยู่แล้ว เขาก็หยิบโครงกระดูกของนักโทษที่ได้เสียชีวิตในคุกนี้ และขู่ว่าเขาจะสาปแช่งให้วิญญาณร้ายมาหลอกหลอนมือมีด มือมีดกลัวจนตัวสั่นและไม่ทันระวังตัว เมกกี้ที่อยู่ห้องข้างๆ เธอก็ได้ใช้ไม้ฟาดใส่หัวมือมีดจนล้มลง เดดฟิงเกอร์รีบออกมาพร้อมกับหยิบกุญแจและขังมือมีดเอาไว้ข้างใน และเขาก็ลังเลที่จะช่วยเมกกี้และเจ้าของหนังสือออกมา เดดฟิงเกอร์เลยตัดสินใจวิ่งหนีออกไปแค่เพียงคนเดียวและที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเจ้าของหนังสือได้เขียนนิสัยของเดดฟิงเกอร์ให้เป็นคนเห็นแก่ตัวนั่นเอง แต่เมื่อเดดฟิงเกอร์วิ่งออกมาได้ไม่ไกล เขาก็คิดขึ้นได้ว่าชีวิตของเขาจะไม่ยอมเป็นไปตามที่ใครเขียนขึ้นมา เดดฟิงเกอร์จึงย้อนกลับไปที่ปราสาทและได้พบกับโมและเจ้าชายที่กำลังจะเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นๆพอดี พวกเขาเลยร่วมมือกันโดยแบ่งหน้าที่กันออกไป เป็นเวลาเดียวกันกับที่เมกกี้ถูกแคปปิคอนพาตัวไปที่ลานทำพิธี เพื่อจะเรียกเงามรณะออกมา มันส่งหนังสือ Inkheart ให้กับเธอและบังคับให้อ่าน เมื่อเจ้าของหนังสือรู้ตัวว่าเขากำลังจะกลายเป็นเครื่องสังเวยร่วมกับลิซ่า เขาก็นึกตอนจบออกและรีบเขียนมัน พร้อมกับส่งให้เจ้าโตโต้ข้ามมันไปให้กับเมกกี้ แต่มันก็ไม่ทันการ เงามรณะถูกเรียกออกมา และมันก็พร้อมจะทำตามคำสั่งของแคปปิคอนในตอนที่ทุกคนกำลังแสดงความเคารพต่อเงามรณะ เจ้าโตโต้ก็วิ่งมาถึงตัวเมกกี้และส่งตอนจบที่เขียนขึ้นมาใหม่ให้กับเธอ เมื่อเมกกี้เริ่มอ่านมัน เงามรณะก็อ่อนกำลังลง และกำลังจะสลายไป แคปปิคอนที่เห็นเข้าพอดี เขาเลยใช้มีดกำลังจะปาใส่เมกกี้เพื่อจะให้เธอหยุดอ่าน แต่โมที่ซ่อนตัวอยู่ก็ได้พุ่งตัวเข้ามาหยุดแคปปิคอนเอาไว้ได้ เมกกี้ที่กำลังจะอ่านต่อให้จบ เธอก็ถูกลูกน้องอีกคนของแคปปิคอนดึงเอากระดาษตอนจบออกไปทำให้ไม่มีใครสามารถจะหยุดยั้งเจ้าเงามรณะเอาไว้ได้และในตอนนั้นเองเดดฟิงเกอร์และเจ้าชายก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้สำเร็จ พวกเขาแอบเข้าไปข้างในปราสาทสุดหวงของแคปปิคอนและเผามันจนมอดไหม้พร้อมกับคุณย่าที่เพิ่งจะเดินทางมาถึง เธอปลดปล่อยอสูรออกจากกรงขัง และใช้พวกมันมาปั่นป่วนพิธี แคปปิคอนเริ่มโมโห และสั่งให้เงามรณะฆ่าทุกคนทิ้งซะ โมเลยยอมใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อและโยนปากกาของเขาให้กับเมกกี้พร้อมกับบอกให้เธอเขียนตอนจบขึ้นมาเอง และรีบอ่านมันซะ เมกกี้เขียนตอนจบใส่ที่แขนของตัวเอง และเริ่มอ่านมันในทันที เธอบอกให้ตัวของแคปปิคอนและลูกน้องของเขาทั้งหมดจงสลายหายไป รวมถึงเงามรณะ และอสูรทั้งหมดที่ถูกเรียกออกมา ให้กลับเข้าไปอยู่ในหนังสือ และเจ้าของหนังสือก็ได้ขอร้องให้เมกกี้ช่วยส่งเขาเข้าไปในหนังสือ Inkheart ด้วย เพราะว่าเขาอยากจะอยู่ในโลกที่เขาสร้างขึ้นมา ซึ่งเมกกี้ก็ทำให้ตามคำขอ รวมทั้งทำให้ลิซ่าแม่ของเธอกลับมาเป็นปกติ และทั้งสามก็วิ่งเข้ามากอดกันอย่างมีความสุข ยกเว้นแต่เดดฟิงเกอร์ที่มาไม่ทัน และเขาก็คิดว่าโมคงจะไม่ยอมทำตามสัญญา เพราะคงจะไม่มีใครยอมแลกครอบครัว กับการส่งคนเห็นแก่ตัวแบบเขากลับไป เขาเลยออกเดินทางร่วมกับเจ้าชาย เพื่อตามหาซิลเวอร์ทังคนอื่น ให้มาช่วยส่งเขากลับไป แต่โมก็ไม่ได้ลืมสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ เขาตามหาเดดฟิงเกอร์จนพบ และก่อนที่โมจะเริ่มอ่านหนังสือ เขาก็ถามเดดฟิงเกอร์ว่าแน่ใจแล้วใช่ไหมที่จะกลับไป ทั้งๆที่รู้ตอนจบของตัวเอง เดดฟิงเกอร์ตอบเขาแน่ใจ เพราะเขาคิดถึงลูกและภรรยาของเขามากเหลือเกิน และเขาจะไม่ยอมให้ตอนจบเป็นไปแบบที่เจ้าของหนังสือเขียนไว้แน่นอน หลังจากที่โมส่งเดดฟิงเกอร์กลับไปได้สำเร็จ เจ้าชายก็ได้เปิดเผยความจริงบางอย่างว่า เขาได้แอบขโมยเจ้าเกวนสัตว์เลี้ยงของเดดฟิงเกอร์มาเก็บเอาไว้ในกระเป๋า และครั้งนี้เดดฟิงเกอร์ก็ไม่ต้องไปช่วยเจ้าเกวนจากพวกแคปปิคอน และเขาก็จะไม่ต้องตายแล้ว และเจ้าชายก็ยังได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อ เพราะเขาไม่อยากที่จะกลับไปเจอกับความโหดร้ายจากในหนังสืออีกต่อไป และอาศัยอยู่ร่วมกับครอบครัวของโม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ คะแนนของหนังเรื่องนี้จากเว็บ IMDb อยู่ที่ 6.1 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 38%ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ